อ้าวสวัสดี กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved on Mobile กันอีกครั้งนะครับผม เย้ รอบนี้มาเดือดเลยนะ ฟังเพลงไปนะ ผมไม่ได้เปิดนะฮะ พี่ผมเปิดนะฮะ อ่ะต้องเปิดเสียงเกมแล้ว โอ้ยผมยังเจ็บหัวไก่คลิปนั่นอยู่ที่ผมสอนปั๊มแอมเบอร์ไป คือตัวแอปมันจะไม่บันทึกภาพที่ผมปั๊มเว้ย นั่นแหละใส่ที่ผมไม่อยากลงครับ แต่เพื่อนมันขอมา ผมก็ไม่มีทางเลือกว่า เพื่อนมันขอให้ผมลง ผมก็ต้องลงฮะ เพราะไอ้คลิปสอนปั๊มแอมเบอร์เนี่ย <coughs> คือคลิปสอนปั๊มแอมเบอร์เนี่ยคือ ทุกคนเขาก็สอนไปเยอะแล้วนะแต่คลิปผมมันจะซ้ำแต่ประเด็นคือเลยว่าเพื่อนมันใช้ให้ผมลงคลิปสอน แล้วภาพมันค้าง แล้วไอ้กูทำยังไงวะ โอ้โห กูโดนแบนไหมวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้ฮะ จับสไปโนตอนนี้เลยดีกว่าครับ อืม มัน มันอดใจรอไม่ไหวแล้วอ่ะ อยากจับมันตั้งนานแล้ว ไปกินขี้ทำไมวะ มา เดี๋ยวมันจะไป จับสไปโนกันนะครับ แต่เนี่ยผมขอจัดระเบียบไดโนเสาร์ก่อน มันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ขออนุญาตนะครับ ผมขอจัดระเบียบไดโนเสาร์หน่อย เออ เดี๋ยวสัตว์ปีกผมจะเอาวางไว้ข้างบนแล้วกันครับ ส่วนสัตว์ตัวไหนที่มันแบบ ไดโนเสาร์ไม่ได้ผมจะเอาวางไว้ด้านล่างแล้วกัน ลงไป ขออนุญาตนะฮะ จัดระเบียบไดโนเสาร์หน่อย ให้มันดูแบบเข้าที่เข้าทางหน่อย เพราะตอนนี้คือไดโนเสาร์เนี่ย ตอนนี้คืออยู่แบบระเนระนาดหมดเลย อ่าคาโน่อยู่ตรงนี้นะ ขอจัดระเบียบหน่อย บอนโต้มันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมันหาเบอร์รี่มันมาเอง ไม่อยากเปลี่ยนพื้นที่แบบมัน เออกิฟฟินก็อยู่ในกรงนั่นเลย เทอริซิโน เออเทอริซิโนผมวางไว้ ไม่ใช่ตัวเดี๋ยวกูโดนแบนนะ ผมไม่ได้เปิดเพลงนะพี่ผมเปิดนะแต่เดี๋ยวกูโดนแบนไม่ดิ ถ้าโดนแบนนี่ผมเหม่อเลยเนี่ย ไม่ได้เป็นคนเปิดนะฮะ แล้วถ้ายังโดนแบนอีก อืม เออเดี๋ยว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  มาแต่ไกลเลยนะมึง อีเลตเตอร์ อาจจะสนุกมาตรงนี้ เอ้ย แยกฝั่งดีกว่า กินเนื้ออยู่นี้กินพืชอยู่ตรงนู้น เออ แยกฝั่งครับ เลย อะไรของมันเนี่ย พาสิบและตบ พาสิบเสร็จแล้วตบแม่มเลย ตบเสร็จก็อย่าลืมปิดด้วยนะ เออ เดี๋ยวกินพืชเดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ตรงนู้นแล้วกันนะครับ กินเนื้อนะจะอยู่ฝั่งนี้นะ เอ้ยไม่ใช่ กินเนื้ออยู่ฝั่งโน้นส่วนกินพืชนะผมจะวางไว้ฝั่งนี้นะ เฮ้ยออกไปดิ เกะกะ มัน มันเกะกะ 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 อ่ะ กินพืชเดี๋ยวผมวางไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เขาก็มีจับระเบียบนะเห็นจะดูโง่หน่อย อ่ะ รอบนี้ไม่พูดแล้วเสียงเบา กูพูดเสียงดังแม่มเลยแล้วกัน เออ ส่วนไดโนเสาร์ตัวเล็กๆแต่ผมจะวางไว้ข้างบนแล้วกันครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเอาพวกเขาไปวางไว้ด้านล่างครับ เออ พวกเขาแบบตัวเล็กไงอันนี้มันมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะโดนฆ่าตายครับ อ่าไทรเซราทอป ขอจัดระเบียบก่อนนะ เราไปตอนที่ผมจัดระเบียบเสร็จเลยแล้วกัน ว่าน่าจะนานอยู่ โอเค ตอนนี้ก็จัดระเบียบสัตว์เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม กิฟฟินก็เอาจากกรงแล้วนะ เดี๋ยวเก็บกรงก่อนแล้วกัน กรงนี้เอาไว้ปิดผนึกพวกสัตว์ปีกที่ไม่ทำตามคำสั่งของของผมนั่นเองครับ นี่ เก็บ เอ่อ เก็บเสร็จก็ คราฟใหม่ แล้วก็ เก็บอีกครับ เก็บมา เก็บมาก่อน อันนี้เสร็จก็ คราฟมาอีก คราฟอีกก็เก็บอีก อ่ะ คราฟอีก อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วก็จะเอามาวางไว้ในโต๊ะสมิตตี้เลยครับ ใส่ไป ใส่ไปเลย ขี้ทิ้งมากิน กินทำไมขี้ โอเค ตอนนี้ก็ นะครับ สัตว์ปีกอยู่ด้านบน อันนี้คือโซนสัตว์กินพืชนะครับ อ่ะ สัตว์กินพืชจะอยู่ฝั่งนี้ สัตว์กินเนื้อจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหม อันนั้นคือสัตว์กินเนื้อทั้งหมดนะ โอ้เรียงลำดับนะ แรปเตอร์ คาโน อัลโล ทีเร็ก สไปโดกับบาริโอเน็กผมจะให้มันอยู่ในน้ำนะ คอยกำจัดไอ้พวกปิรันย่าจระเข้ประมาณนี้ สัตว์ปีกสองตัว ว้าว เจริญ มีแค่นี้จริงดิ ไม่เป็นไรผมก็จับเพิ่มนะ เดี๋ยวจะไปจับสเปโน อ๋อทุกคนดีเวอร์ไม่ได้ไปร่วมกลุ่มกับเขานะเพราะว่า มันไม่มีอ่านครับ ถ้าจะพาไปก็เอาลำบากครับ เดี๋ยวว่าอยู่นี่ไปก่อนนะ รอมีอ่านกับเขาก่อน เดี๋ยวพาให้อยู่ด้านล่างกับเขาด้วย เขาไม่มีอ่านครับทุกคน เอ้าสเปโน อ๋อสเปโนผมคราฟได้ตอนนี้ โอเค ครับได้ก็คราฟมาก่อนนะครับ โอเค ฮะ Ember ยี่สิบห้าตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามี Ember ยี่สิบห้า โอเค เดี๋ยวผมขอนอนก่อนละกันครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะ โอเค เอ่อ มึงตื่นมาทำไมตีสี่วะเฮ้ย โอ้เป็นผมนะเวลาประมาณนี้ผมยังนอนหลับปุ๋ยอยู่เลย คนในเกมอาร์ไม่ตื่น ถ้าเป็นผมในชีวิตจริงนะ ยังนอนหลับปุ๋ยอยู่เลย เออ อืม กินเบอร์รี่ก่อนแล้วกัน ไม่กินแล้วแต่นะจะกินแต่เบอร์รี่ครับ อ่าไหนดูซิมีตัวไหนที่เราอัพมั่งนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปจับสไปโน่ครับผม ขอตัวไปเข้าเว็บโดโดเด็กก่อนนะครับ โดโดเด็ก ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องของเกมมาก็เข้าเว็บโดโดเด็กได้ครับ เอ้าลืมเปิดเน็ต โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้ ปอยลืมเปิดเน็ต นี่ผมว่าผมพูดเสียงดังเลยนะ พูดเสียงดังจนเสียงแหบอะตอนเนี้ย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเสียงผมมันเริ่มแหบๆแล้ว อ่ามาแล้ว อ้าวอ้าวหลุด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 แอปหลุดแอป อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้แอปนี้ให้ดูเลยแล้วก็แล้วกันครับที่จริงก็เคยใช้ให้ดูแล้วรอบหนึ่ง อะไรอยู่ทำงานอะไร เฮ้ย เฮ้ย ช่วงเวลาสำคัญนะเนี่ย เออ นี่นะ อ๋อมันบอกว่ามันทำได้แล้วโอเค เอออะไรวะ แล้วมันทำได้แล้วแล้วมันจะให้ผมลงคลิปสอนทำทำเพื่ออะไรวะ โอ้กูโดนลิขสิทธิ์เปล่าๆแถมแอปมันไม่ไอ้นี่ด้วย อืม ไอ้ จิบอย อ่านี่ครับสไปโนครับ นี่นะคือข้อมูลต่างๆของสไปโนนะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออ่านี่มันชอบนี่ฮะให้เรากดมาที่ของโปรดของสไปโนครับ หุ้ย kibble ที่ทำมาจากไข่ของนกอาเจนนะครับให้เรากดเข้าเกมแล้วก็ไปซื้อได้ เลยครับผม ไอสัตว์อะไรวะเนี่ยกูต้องมาติดไอ้ นี่โอ้ย ตายกู ไอชิบหาย คือกูต้องมาติดกับมึงนี่แหละไอ เดี๋ยวมันจะไปจับไอตัวเวลสิบเจ็ดที่ผมบอกเจอมันก่อนหน้านี้แล้วกันครับ โอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย พูดเสียงดังมากไม่ได้ แต่เสียงมันจะแหบเอานะแต่ต้องพูดเสียงดังๆหน่อยเดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินเนี่ย เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่พูดเสียงมาแล้วทุกคนไม่ได้ยินนี่กูโดนด่าป่ะนี่ อ่าพูดเสียงดังๆหน่อยแล้วกัน อ่าเดี๋ยว kibble ของ อาเจนใช่ไหมที่มันชอบกิน เราต้องไปซื้อที่โต๊ะ kibble ได้เลยครับไหนวะ อ่านี่ไงนี่ไง อ่านี่ไงนี่ไง กูจะโดนลิขสิทธิ์ป่ะนี่ ไอพี่เปิดเพลงนะผมไม่ได้เปิดเพลงนะเอาตรงๆ ไม่ได้เปิด อาเจนทวิตเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนดิ อาเจนใช่ไหมอ่าเขาอยู่ที่เลเวลหกสิบสอง อ่านี่ไง เรียนรู้แม่มเลย อ๋อ เอ อาร์ จี ครับ เอ อาร์ จี ไหนวะ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ เราก็ซื้อมาเลย อ่ะแต้มหมดโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอา ember ซื้อเอาแล้วกันนะ มี ember ต้องใช้เป็นประโยชน์ครับใช้ ember ซื้อแต้มนะเออ เอ้ยผิดอันไม่ใช่อันนี้ นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เออ อย่าใส่ผิดดิโอ้ขนาดตู้มันมันยังจำไม่ได้นะ อันนี้ที่ที่เก็บอันอันนี้ที่เก็บอันที่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเอ้ยเอา narcotic ไปด้วยเพราะสไปโน่นี่ค่าสลบก็จะหวบเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวเอาไปด้วยโอสิมานพอละ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปจับครับ ผมขอตัวไป อีกใจนึงก็ขี้เกียจลงถ้ำอ่ะ ที่จริงว่าจะไปลงถ้ำ monster เพื่อที่จะไปหา ยาคูณสิบจะจับเลยเลยแต่ว่า ไม่ต้องก็แล้วกันครับเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เกินไปครับ เดี๋ยวค่อยไปหาตุนมาแล้วกันนะ ต้องหาไปตุนมาเยอะๆละไอ้ยาคูณสิบเนี่ย เพราะตอนนี้คือผมมียาคูณสิบหนึ่งไม่มี ไม่มีเลยไม่แต่อันเดียวอ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยซื้อยาคูณสามให้มันกินแล้วกัน เราสายเปย์อยู่แล้ว เออก่อนนั้นนี่ผมเจอมันที่ไหนวะเดี๋ยวขอตัวไปหา สักครู่ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเจอมันเลยแล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็มาเจอเจ้าสไปโน่ที่ผมจะจับแล้วครับผม บอกให้นะตัวสีแดงแปรนี่สวยมากครับผม สวยอย่างเดียวไม่พอเพศเมียแถม ดูครับ เพศเมียเวล อ่ะเอาผิดตัวเดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ หากใครจำได้ตอนนั้นผมเจอเวลสิบห้าเลยนะ อ่า หากใครจำได้ผมเจอเวลสิบเจ็ดไม่ใช่สิบห้าดิผมเจอเวลสิบเจ็ดเลยนะ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่เจอผมค่อยมาจับตัวนี้แล้วกันโอเค warp ต่อครับ เจอแล้วทุกคนเจอละจำผิดสี นี่ตัวนี้เพศเมียเวลสิบเจ็ดนะครับ นี่เห็นไหมเพศเมียเวลสิบเจ็ดนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจับเขากันเลยครับมาครับ เอ่อไอคอนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  อีแรปเตอร์ไอชิบหาย อย่ามาขัดคลิปฉันสักคลิปจะได้ไหมมาครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะมากเกินไปแล้วนะอีแรปเตอร์ไอชิบหายอืมไม่จบมันไม่จบมันไม่จบเว้ยไอหมอนี่ ไอแรปเตอร์ชิบหายมานี่มึงอยากมีเรื่องกูนั่งใช่ไหมฮะฮะหมอนี่มึงหมอนี่ เฮ้ย ไม่กลัวฉันสักคลิปมันจะเป็นไรมันจะตายไหม ยังไม่เหมือนอะไรเลยทุกคนจำได้ไหม ตอนนั้นนะทุกคนที่เอ่อจะไปจับอารมณ์ผมบอกว่าถ้าไม่อยู่ลงกันสักวันหนึ่งมันจะตายไหมแล้วสรุปลูกน้องมันตายจริงโอ้โห เออหายแล้ว โอ้ตัวนะทุกคนนะมาหาที่ยิงมันก่อน ไอ ไอฟอนทำไมหนู ทำไมหนูเหนื่อยเร็วจังเลยอะลูก หืม อ่าเดี๋ยวหนูขึ้นตรงนี้ก่อนนะ ทำไมช่วงนี้หนูเหนื่อยเร็วจังอะปกติหนูไม่เคยเหนื่อยเร็วขนาดนี้ก่อนนะ เมื่อก่อนหนูอึดนะ มาทุกคน ทีนี้ก็ได้เวลาเผด็จศึกสไปโน่แล้วครับ มา เฮ้ยเฮ้ยไอฟอนเราจะแทงไหวปะเนี่ย เอ้ยไม่ได้ไอ้จิบายไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองผมลองมาลองมา เออ ข้างบน ตรงนี้เนี่ยน่าจะใช้ได้ดีอยู่เออไอฟอนอยู่เฉยๆลูก เดี๋ยวพ่อยิงมันก่อนลูก เอา หนู โอเคพ่อคิดว่าระยะนี้น่าจะมองเห็นมันอยู่นะ ผมจะไม่ทำค่าอาหารมันเหลือศูนย์ด้วย มา ถ้าตัวอย่างเงี้ยนะ เออ อ๋อนั่นไงนะเจอเห็นปะ ตกตกวิชาปืนด้วยดิประเด็นอ่ะเดี๋ยวดกสองดูค่าสรุปอุ้ยพันหกโอ้โห ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากอ่ะ เออ เออเป็นไง นักแม่นปืนในระดับตำนานนะทุกคน อุ้ย มันจะถึงปะเนี่ย เออ โดนมันเออโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องล่อมาล่อมา มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว มาอย่างนี้ มา ไอ้สไปโนไอเด็กน้อย มาเป็นทาสรับใช้ข้าซะ เออยิงหัวยิงหัวครับมาลงมาเลย อ้าวล่วงเรียบร้อย ไอฟอนไอฟอนไอฟอนอยู่ไหน หนูจะทิ้งพ่ออีกแล้วไม่ได้นะ หนูอ่ะไม่เคยเป็นเด็กมีปัญหาแต่ถ้าหนูเป็นอย่างนี้แสดงหนูเข้าข่ายเป็นเด็กมีปัญหาแล้วนะลูก นะเมื่อเราเข้ามาได้สำเร็จก็เอานี้ให้มันให้เขากินไปเลยครับแล้วก็ผมจะซื้อ ยาคูณสามด้วยครับ เสียบเลยสิบ amber ให้ไปเลยบึ๊บแล้วก็อันนี้เข้าไปบึ๊บ อันนี้ก็รอมัน คิดว่าน่าจะกินมันน่าจะกินสักสองอันบ้างวันนี้ยาคูณสามไม่ใช่ยาคูณสี่ แต่จังหวะนี้ต้องใส่ narcotic ให้เยอะๆหน่อย ว่าจับสไปโนนี่คือ narcotic นี่คือแบบเฮ้ยแล้วประเด็นคือผมลืม save อืม พลาดไม่ได้เลยครับ ลืม save คือเราต้องดูดีๆครับคือถ้าพลาดก็คือเริ่มใหม่หมดเลยครับแต่ผมมันแบบ มันพวกขี้ลองของไง มันก็มันก็ไม่ save อยู่แล้วถูกปะ พูดแต่ว่าไอ้ปืนนี้ที่ผมหามาไม่เสียแรงที่หามาเลยนะ คือมันทำค่าสอบได้ สองร้อยอ่ะเอ้ย กี่ร้อยวะ มันทำค่าสอบได้เท่าไหร่ เดี๋ยวทุกคน เสียง raptor อยู่แถวนี้ แสดงว่าแถวนี้อาจจะไม่ปลอดภัย เอาสำหรับใครที่สงสัยกันว่า ถ้าไม่อยากฟาร์มไม่ถึงเวลแปดสิบห้าเราจะจับกริฟฟินได้ยังไง คือขั้นตอนแรกครับให้ทุกคนนะ ฟาร์ม amber ให้ได้หนึ่งร้อย amber แล้วก็มาซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นนามสกุลเดียวกับเขานะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากทำอย่างนี้ก็คือ ให้เราเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ต้นเกมเลยครับเนี่ยเห็นปะ อันนี้คือผมเปลี่ยนชื่อแต่ตอนที่ผมเพิ่งเล่นนะเป็น L O T แล้วก็ ไปจับกริฟฟินที่นามสกุลเดียวกันครับ ถ้าเป็นนามสกุลเดียวกัน เขาจะเขียนว่า respect you นั่นก็แสดงว่าเขาเคารพเรา แต่ถ้ามันเขียนว่า do not respect you แสดงว่าเขาไม่เคารพเราครับผมก็ต้อง มันมันเรื่องมากนิดนึงครับการจับกริฟฟินเนี่ย ใครจะจับก็คิดดีๆก่อนนะจะจับก็ได้ครับแต่ถ้าจะจับมันค่อนข้างที่จะเรื่องมากนิดนึงครับ อันนี้พ่อไม่ได้หย่อนนะ เอ้ยไอ้ไอ้งูไอ้งูไอ้ชิบหายเดี๋ยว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 งูมางูมาเดี๋ยวล่อมันออกมาก่อน ไอ้งูชั่วไอ้ชิบหายมึงออกมานี่ มาจากไหนของมึงเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวมันโดนลูกปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไปโนโดนโดนหนูไหมโดนหนูไหมลูก เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ทีนะสไปโนไม่โดนไม่อย่างนั้นค่า tame นี่เวลลดเยอะมากเลยนะบอกไปก่อน อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงครับถ้าเราจะจับกิฟฟินในโหมด Brutal นะครับ เอ่อทุกคนต้องเตรียมไอ kibble aloe มาหนึ่งร้อยอันครับ ถ้าขนาดเขาใช้ยาคูณสิบห้ากับ kibble aloe ที่มันชอบมันในโหมด Brutal มันสี่ร้อยอะทุกคนรู้ไหมมันขึ้นทีละหนึ่งครับถ้าใช้ยาคูณสิบก็หนึ่ง ขึ้นทีละหนึ่งครับโอ้โหบอกให้ค่าสม คือขนาดในโหมด easy นะขึ้นอย่างช้า แล้วในโหมด Brutal นะทุกคนเตรียมเตรียมไว้เลยครับ amber เอ้ยไม่ใช่ amber kibble aloe จำนวนหนึ่งร้อยอันครับเตรียมมาเลยยาคูณสิบมันจะกินค่า tame มันจะขึ้นหนึ่งนะครับ มันขึ้นช้าอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติของเจ้ากิฟฟินครับผม แล้วมันเป็นเรื่องปกติเลยครับ ขึ้นช้ามากขนาดในโหมด easy มันยังขึ้นช้าเลยคิดดู ตัวนี้ก็จะไม่ตัดออกนะครับผมจะให้ทุกคนดู ฟังผมพูดไปนะอืม ไม่ได้พูดเสียงเบาแล้วนะ อยากลองพูดเสียงดังมั่ง พูดเสียงเบามาเยอะละ เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินกูจะโดนด่าเอาเออ ปกติไม่เคยลงคลิปแบบผมจะไม่ค่อยพูดเสียงดังๆครับ ช่องกูจะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ยเพลงมาขนาดเนี้ย ขอบอกไว้ก่อนนะพี่ผมเปิดเฮ้ยเฮ้ย อันเดียวเดี๋ยวเอาเอาออกมาเลยเดี๋ยวมันกินเฮ้ย ทุกคน ตอนแรกผมคิดว่ามันใช้แค่ คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะ กินเอ่อ kibble ของผมสักสองอันไอ้เหี้ยอันเดียวติดเลยอ้าวได้เวลาเถื่อนครับผมสไปโนนะผมยังบอกอย่างนึงถ้าเขาอยู่บนน้ำเขาจะได้รับ buff แบบเหมือนเป็น buff วิ่งเร็วกับ buff ตีเร็วครับ อยู่ในระยะสิบวิ มาเฮ้ยผมลืมปรับไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ขอปรับก่อน อันนี้ออกอ่าเขาจะไม่ได้ drop ของ เลยครับผม ไปครับได้เวลาออกไปเถื่อนกันแล้ว เออเดี๋ยวเราจะมาดูค่า stat ของสไปโน่ก่อนเดี๋ยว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  ไม่รู้สินะฉันสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการโจมตีได้ อืม เลือดเก้าร้อยแปดสิบ stamina สี่ร้อยเก้า ออกซิเจนเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า damage สองร้อยยี่สิบ ทำไมอ๋อตัวนี้ damage เยอะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ damage เยอะ คือเลเวลเขาเยอะไงเขาจะอาจจะพลังโจมตีเยอะกว่า วัดไหมลูก เขาตัวผู้หรือตัวเมีย ไอ้คิฟอน มึงห้ามช่วยสไปโนลูกของมึงนะ เลื่อนลงจะเป็นการคำรามครับผม ดูนะดูนะ คำรามไม่ดีหนู อ๋อไม่เขาจะมีระยะคูลดาวน์อยู่ มา วัดสามสองลุย มานี่เปลี่ยนโหมดด้วยเปลี่ยนโหมด เออโหมดนี้ damage แรง อ้าว โอ้โหขนาดเจ้าถิ่นที่นี่ยังนอนอ่ะ สำหรับแล้วผมแนะนำนะให้ทุกคนอัพเป็นเลือดนะครับ อะไรมันตีวะ อ้าวไอ อ้าวมึงเอาง่าวเหรอมึงง่าวเหรอมึงรู้ไหมนี่ลูกใคร แต่ถ้าอัพเลเวลเขาน่ารักมากเลยนะ ส่วนใหญ่พวกที่สีไม่สวยอะเขาจะเวลสูงเว้ย เอาฝ่ามันไม่ใช่ เออก่อนหน้านี้ผมเจอไททันอยู่แถวนี้นะช่วงต้นเกมแต่พอผมมาเหมือนมันบั๊กเหมือนมันบั๊กอะ อุ๊ยอาจารย์จ้า เจออีกแล้วสไปโนเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้เวลหนึ่งโอเค มา ต่อให้ต่อให้ชนะอันนี้เลยมาสามสองลุย อุ้ยสีสวยเวลน้อยสีจืดเวลสูง อะไรอะไรมันตีลูกวะ เออเออตบปิวหมดอะมา เออสไปโนพี่มาแล้วน้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดเหมือนกันนะสไปโนเนี่ย โหด โอ้โห เก่งนะสไปโนเป็นตัวที่เก่งนะ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมถึงบ้านเลยก็แล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยเออ อ้าวเราทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะอ๋อ คืออโลเขาเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมอยู่แล้วครับผมมันเป็นเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติของอโลครับผม ส่วนสเปโน่นะครับผมจำวันที่ไหน วางไว้ในในนี้ไงไม่ไงจะได้หาปลาพวกนี้ไงไม่ไง ปีรัญญามันเยอะนะใช่ไหม หาปลาดิ อันนี้แหละตัวที่จะป้องแหล่งน้ำของเราครับไม่มีปลาปิรันย่าเกิดแน่นอน ไว้ใจเขาได้ ขอปกคลิปเท่ๆหน่อยดิสเปโน ได้ไหม นี่ ปกคลิปสเปโน่คำรามเท่ๆครับผม โอ้ อันนี้เลยอย่างเท่มา เอ้ยเอ้ยเอ้ย